เอาเอา เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ จะพาเจ้ายักษ์น้อยเดินออกกำลังกายนะคะ
หลายวันแล้วครับไม่ได้เดินครับหลายวันแล้ว หลายเดือนแล้ว
โดนน้ำค่ะ อาบน้ำโดนน้ำแต่เช้าเลย เย็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็นไหมครับ
เฮ้ยมา เอา
ยังครับยังลูกยัง โอ้รู้หน้าที่มากเลย รู้หน้าที่ว่าอาบน้ำแล้วจะต้องไปไหนนะคะ นำหน้าพ่อแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ขอกินยารองท้องก่อนนะครับรองท้องก่อนเดินออกกำลังกายนะครับ อร่อยจังครับ อร่อยจังครับ อาบน้ำแต่เช้ากระปี้กระเป๋านะคะ สดชื่นครับ สดชื่น ชูบอกว่าเย็นสบายครับ เย็นสบายมากเลยครับ อาบน้ำตอนเช้า นะคะ สูงมากนะคะ สูงจนถึงสังกะสีข้างบนเลยนะคะ นี่ โอ้ระวังนะลูก ยาตรงนี้อร่อยจังเลย อร่อยครับ อร่อย ปัดเอาดินออกนะคะ จะไปทางไหนพ่อ
ลงคลิป ฮะ อืม อืมเอ๊ะ
ห่วงกินอยู่ห่วงกินอยู่
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ
อ๋อไม่ได้เดินนานนะคะกำลังยุ่งอยู่กับงานนะครับ กำลังหาคะแนนอยู่ก็เลย ไม่ได้พาน้องบุญชูเดินออกกำลังกายเลยค่ะ ไปไหมคะเจ๊ กินเก่งกินเก่งครับ วันสมพรบอกว่าบุญชูนี่อ้วนมากเลย ก็ผมกินเก่งนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศแบบว่าแดดก็ยังออกแบบว่าจัดอยู่นะคะ ขนาดตอนเช้านะคะ ยังแดดจัดขนาดนี้ ถ้าสายสายมาก็คงจะร้อนมากๆนะคะ อากาศช่วงนี้ร้อนมากๆค่ะ ไม่ได้เดินนานเลย วันนี้ว่างๆก็เลยพาออกนะคะ สวยนะพ่อ ยักษ์เดินจะไม่ไหวแล้วนะครับ ยักษ์ ยักษ์กินเยอะ เจ้ายักษ์กินเยอะ ช่วงอากาศตอนเย็นนี้ก็ยิ่งร้อนนะคะ ขนาดตอนเช้าร้อนขนาดนี้แล้ว ช่วงเย็นนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าจะร้อนขนาดไหน ฝนไม่ตกนี่ร้อนมากเลย ค่ะข้างหน้าก็จะเป็น พี่แฝดนะคะ พี่แฝด พี่ทองคำกับพี่ทองแท่งนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากเลยพี่แฝด มาดูบันท้ายค่ะ บันท้ายเดิน โอ้โห เดินจะไม่ไหวแล้วนะครับ ยักษ์ ยักษ์กินเยอะจริงๆนะคะ ยักษ์ ค่ะก็ได้ออกกำลังกายบ้างก็
โอ้เสียเตี้ย
วันละรอบก็ยังดีเนาะค่ะวันละรอบ
โอ้ยพอยางไงว่าได้ยางรุ่นแล้วนะ ยากโคตร
ช่วงเช้าไม่ว่างก็จะเดินช่วงเย็นนะคะแต่ว่าถ้าช่วงเย็นไม่ว่างก็จะเอาช่วงเช้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ต้องหาคะแนนนะคะต้องสะสมคะแนนเพื่อจะไปสร้างบ้านให้น้องก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เจ้าของเขาก็จะมาอยู่แล้วนะคะสิ้นเดือนนี้ก็เขาก็จะมาอยู่นะคะ เอาช้างกลับมาค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินไปก็ตดไปด้วย เลือดลมดีจังเลย โอ้ยกินแรงมาก เดินใกล้ๆนี้ก็ไม่ค่อยจะระแวงนะคะแต่ว่าถ้า ไปไกลๆคนเดียวหรือว่าเชือกเดียวนี้ก็ ช้างน้อยก็ อาจจะระแวงได้นะคะแต่ว่า เจ้ายักษ์นี้ก็ ไปได้นะคะเจ้ายักษ์นี่ไปได้ ก็เป็นทางเข้าบ้านของน้องธงเพชรนะคะ น้องเพชร เพชรหายหรือยังเอ่ย
โอ้ตา วันเอ็นไปไหนวะ
เอ๊ะ ทำอะไรแต่เช้าแท้ โอ้ยแดดจัด ร้อนมากเลยค่ะร้อนมากเลย
พรุ่งนี้ได้ไปเอาสับปะรดไหมพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปเอาพรุ่งนี้นะ เรียกเขาประมาณไม่ได้กับเขาหมด ไม่รู้เหมือนกันต้องโทรถามประมาณก่อน ให้จะไป
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเพชร น้องเพชรหายดีหรือยังครับ
ว่าวันอังคารนี้เนาะ
พ่อ
บอกว่าถามคุณช่วยตั้งแต่ วานก่อนแล้ว
พ่อ โอ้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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สงสัยจะอยากไปกับพี่บุญชูนะคะนี่ ไปไหม ไปไหมเพชร ไปไหมเพชร ไอ้จื้อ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  ไอ้จื้อจื้อจื้อ อุ้ยอุ้ย แม่ทับทิมนะคะ พ่อสีดาวเงิน แล้วก็นี่แม่ใบเฟิร์นนะคะแม่ใบเฟิร์น เออ นี่ก็เป็นบ้านของน้องมิ่งนะคะบ้านของน้องมิ่ง แม่หางดีค่ะนี่แม่หางดีค่ะ นี่ค่ะพายลันตานะคะ กินแต่ข้างหลัง นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นครอบครัวของพี่บุญครองนะคะนี่ค่ะ โอ้โอ้นี่ค่ะพายลันตานะคะพายลันตา ทางนี้ชัดมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ป๋อมแปมนะคะนู่นค่ะพี่ป๋อมแปมมองเห็นไหมคะ โอ้แดดร้อนแดดจัดสุดๆเลย ร้อนไหมครับชู ชูร้อนไหมครับ
เออเราเรียกคืนวัน
ร้อนจังเลยครับร้อนจังเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่าน ขอบคุณ สำหรับ สิ่งดีๆนะคะ
ก็หามาจากไหน
ค่ะขอบชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ลือลังดัน ลือใส่
ค่ะก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ